สวัสดีค่ะ
ดึกดื่นไม่ใช่ปัญหานะคะสำหรับพวกเรานะคะ
วันนี้เราก็จะมากินปลาแซลมอนกัน นี่แกอันนี้คุณแม่ก็จะเป็นคนหั่น
ปลาดูไฮโซมากเลยนะคะแต่เขียงไม่ค่อยไฮโซเท่าไหร่นะคะ
นี่นะคะทุกคนก็ อันนี้ก็เป็นการหั่นนี้ก็จะหั่นเสร็จมาแล้วนะ
แม่ก็ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะ ถามว่าถนัดไหมก็ไม่ค่อยถนัดมากแต่ได้อยู่ค่ะ
อันนี้เราก็เริ่มหั่นกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าหั่นเสร็จนะคะเราก็จะมา กินให้ดูเราขอไปก่อนนะ อันนี้ก็เราก็หั่นกันเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือการที่เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น ซอส นะคะเป็นซอส อันนี้เลย ก็จะไม่ได้เรื่องอะไร
สำหรับโดยเฉพาะสำหรับโดยเฉพาะ
สำหรับโดยเฉพาะนั่นแหละเนาะทุกคนอันนี้ก็คือหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่วาซาบิกันนะคะ
โอ้โห
อันนั้นทุกคนนี่เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้พวกเราก็ลองทำกันครั้งแรกเนอะหั่นอะไรเองหมดเลยนะ
ปกติจะไปซื้อกินเนาะ
ใช่อันนี้เดี๋ยวเรามากินกันเลยคุณแม่มากินเลย
ปกติเราจะไปซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จมา
ใช่สำหรับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ ป๊าป๊าเขาก็อาบน้ำอยู่เนาะ อันนี้เราก็มาทำกินกันนะคะ
เป็นไงเซซี
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ทุกคน อร่อยมาก อุ้ยตายอร่อย
อันนี้มันเผ็ดนะลูก
เฮ้ยทุกคนมาอร่อยเนาะ
ค่อยๆแม่ขอแบบวาซาบิแน่น
ซึ่งต้องกิน คือ
ๆอืม
ทุกคนมันต้อง ใช่มันอร่อย สำหรับใครที่ชอบเนี่ยคือน่าจะติดใจเนอะ ใช่ไหมแม่เจ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ละมุนไหมเชล
โหม
ฮะ อร่อยปะ
อร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ยทุกคน ปกติเราจะไปซื้อแบบสำเร็จรูปเลยเนาะ แต่อันนี้เราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่เจ ทำเองเนาะ
ใช่แลกกันเองทำกันเอง เทลตรงนี้นะเดี๋ยวมาตรงนี้นะเพราะว่าเป็นวาซาบิ
นะทุกซีก็ไม่กินวาซาบิเนาะก็เลยแบบ ต้องอนุโลมแล้ว
เป็นไง
โอ้ย บอกกันมาหน่อยค่ะชอบกิน แบบปลาแซลมอนดิบอะไรพวกนี้มั่ง จริงๆอ่ะแม่เจเขาจะทอด อะไรพวกนี้หน่อยน้ำชูซีแบบว่ากินสดดีกว่า อร่อยใช่ไหม
วาซาบิมันขึ้นแบบ
เมื่อกี้อะวาซาบิใช่ไหมทุกคน เบียร์ของยี่ห้อ ยกไม่ได้มันจะหก ไม่อยากวาซาบิอ่ะนะ ให้แม่กินใช่ไหมคะทุกคน
อือฮึ
มันขึ้นจมูกมันเลยก็แบบ นั่นแหละ เราต้องให้ป๊าป๊ามากินด้วย
สุด
คลิป
สุดสุด
อร่อย อร่อย โอเคไม่มีใครเชื่อแล้วมั้งเนี่ย
มีนี่นะขนมจีนด้วยนะ
มีขนมจีนแต่ลืมเอามาแล้วป่ะ
เอามา
อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบาย